น่ารักจังเลย
ฮะตกเย็นก็แปลงร่างนะคะ เป็นเจ้าหญิงนะคะ
พ่อเนี่ย
ฮะเจ้าหญิงจะไปงาน birthday party
ไม่มีรถไม่มีรถม้าไม่มีอะไรไง
นะ ไม่มีรถม้ามีแต่รถจักรยานนะคะ
เดี๋ยวขอถ่าย
ดูงี้ไปเช่าม้ามา
birthday party
น่าจะไปเช่าม้ามานะ
ขาตั้งพ่อขาตั้ง
ขาตั้งยังไม่ได้เอาขึ้น อ่า
ปิดประตูด้วยนะพี่ปั๊บ
แม่ไลฟ์ใช่ไหม โอเค
เออพี่เรียก
อัดคลิปไป
บายบาย บายบาย
น่ารักจัง
บายบาย
วิถีเด็ก
มามาพี่ปั๊บบอก
วิถีเด็ก
มามามาเออเนี่ย
เปาเปาบอกมามา
ทำไม่ถูกเลยเดี๋ยวบายเดี๋ยวมาเลย เออเออบาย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 
เออ bye bye
เอาพี่ปั๊บเอาเอาอันนี้ขึ้นรถ
อ้าวแม่ก็เดินเหรอ
เออนั่งรถตามไปดิ
เปล่ารถจะต้องเอาของไปไง
ของมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอทั้งคันนั่งไม่ได้เลย
ต้องเอากระเป๋ากระเป๋าไปเผื่อฝนตก
อืม
เปาเปา สวัสดีค่ะพี่
ดีครับ
อ่าแม่มาใคร
โอ้เจ้าหญิง
อ่าแม่ซ้อนนะแม่ซ้อน
ไม่ได้หรอก
บี้อ่ะ อ่ะเหรอ
มันสอนแม่มันของเด็กไง
เจ้าหญิงไม่มีรถม้าแต่ว่าต้องมีป๊าป๊าเท่านั้นที่ขี่ให้
โอ้
เปล่าเปล่า
เจ้าหญิงค่ะ
เจ้าหญิงพอล เจ้าหญิงพอล เออใครสนุกยกมือขึ้นใครมีความ
อู้
โอ้
สุขเอ
ย
อมีความสุ
เอ้ย
ข
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวาน ชอบใจ
มันไส้ตรงโหนกมันอ่ะ
สั่งได้ค่ะ
เออมีความสุขนะคะเป่าเป่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป่าเป่า เอ็ม หก
แล้วก็จะตาม
อินดี้ก็ไลฟ์เยอะแยะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิงเขาไม่มีรถม้าเขามีแต่
นะ กำลังเดินทาง
พี่เปิ้ลเหรอ
จักรยาน
อ่า
พี่เปิ้ลทำไมผอมลงเยอะจังเลยอ่ะ
ชุดนี้แสดงว่าชุดนี้สวย
ไม่ไม่ไม่ดูไกลๆหน้าหน้าผอม
รัดติ้วเลยเนี่ย
ฮะ
แหนมเลย
ป๊าเปิ้ลหายใจไม่ออกแล้วบอกตอนนี้
ฮัลโหลทุกคนเปาๆทำไมเธอสวยอย่างนี้คะ
ขบวนพาเหรด ขบวนพาเหรดของเป่าเป่า
ฮะ เหรออ๋อ
ขบวนพาเหรดอ๋อพี่ติ
เธอสวย
อ๋อเดินไป
เตอร์ พี่ติเตอร์พี่เอ็มดี้
อ๋ออยากจะขึ้นจักรยานนางมีความ
เหรอเหรอ ชี้จักรยานเหรอ
จักรยานจักรยานอยากขึ้นจักรยานมา
โอ้ย
แม่มามีถ่ายมามีบ้างนะคะ มามีก็มีหน้าที่เดินค่ะ
ไป
ผู้เสียสละ
กันทรายกันทรายไหม
เหรอกัน
ต่อด้วยกัน
ฮะ
มีคนบอกหมาตัวเดียวกับที่ไล่เปาวันก่อนเลย
เหรอเหรอ
ใช่ป่ะใช่จริงป่ะ
ใช่
ตัวนั้นเหรอ
เออ เปาเปา
มันไม่กล้ากัด
มันปีนออกมาได้นะ
ใช่แล้วมันก็ปีนกลับไปไม่ได้
โอ้ยปั่นจักรยานเหรอคะ โอ้พ่อเป็นรถม้าให้เป่าเปาเหรอคะ โอ้ชอบจักรยานนะ
ดีไหมครับเปา
มีความลมเย็น
เฮ้ยหมาดำไปแล้วเปา หมาดำนำเราไปแล้ว
มีความลมเย็นโอ้ยบอกลาก่อนปักมือนิดสิ
เปา แล
ลาก่อนล่ะ
้ว อืม
เปาไปถ่ายตรง backdrop หน่อยแล้วนี่มันเกิดยินดีเปามานั่งแล้ว เปาเขาตอนก่อนที่คนอื่นจะมาเหยียบย่ำเปาไปนั่งถ่ายก่อน
ยังไม่ได้เล่น กินเป๊ปซี่ก่อน
เลยพี่ยินดีมาถ่ายกันแล้ว เปาเปา ว้าวใครถ่ายรูปกัน
ค่ะ
คะ
ต้องมาค่ะต้องมาเดี๋ยวสิเอลซ่าพามาค่ะ
เออน่ารักมาแล้วพี่ดี้มาถ่าย
อ้าวไปเลยค่ะ
มาแล้วพี่อินดี้ด้วยกันค่ะ
กับกิฟมานั่งกับกิฟ มาพี่เอลซ่ามาพี่เอล
เอลซ่า
อ่า
ซ่ามา
มา
birthday บาพี่เอลซ่ายืนข้างหลัง
มาพี่พี่เอลซ่าด้วย
ครับ
ฮายมาแล้วยิ้มหวานกัน
ฮัลโหลยืนมากัน
ตรงนี้ก่อนนะครับ
สอง ยิ้มหวานแล้ว
สองสาม
บอกทุกคนยิ้มหวานเย้
เอายิ้มหวานเป่าเป่ายิ้มหวาน ยิ้มหวานเลยค่ะ
เดี๋ยวขอกล้องนี้ทีนะครับ
Happy birthday พี่อินดี้แล้วอันนี้ค่ะ
กล้องนี้นะครับ
Happy birthday นะพี่อินดี้
พี่อินดี้มองกล้องนั้นแล้ว
กล้องใหญ่นะครับหนึ่งสอง ครั้งนะครับ
เป่าเป่ายิ้มหวา
ยิ้มเลยครับ ยิ้มหวานเลย
น
นี่เหมือนอากิฟเลยอ่ะ
หนึ่งสอง
ผมผมการยิ้มเนี่ย
ขอบคุณครับ
Happy birthday to you.
Happy birthday คุณโจ
เดี๋ยวแม่ลูกกัน
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you
ดูสิ
เออนาง
Thank you เขาสิ
ดูสิ
มีความเขิน
ส่วนเธอ
นางมีความเขินตลอด
ส่วนเธอเข้าไปข้างในหน่อยไหมเธอร้อนแล้วนะ
เออ